สวัสดีแบบไม่เป็นทางการครับ วันนี้ได้ข่าวมาว่าสตีฟเนี่ยจาก Minecraft ได้เข้ามาเป็น DLC Volume 2 ตัวละครใหม่ในเกม Super Smash Bros. Ultimate นี้ ผมอยากจะรู้ว่า skill ของตัวนี้มันเป็นยังไง จะไปลองแวะเข้าไปดูซะหน่อยอะนะ นี่มันมีด่านมันด้วยเหรอเนี่ย จะว่าไปมีตัวใหม่มันก็ต้องมีด่านใหม่สิวะใช่ไหม โอราโอรานี่เองสตีฟซึ่งพี่แกเขาไม่ได้มาตัวเดียวครับเขาพาพวกพ้องเข้ามาด้วยนี่ อันนี้ภาพไม่โหลดอ๋ออเล็กสตีฟอเล็กสตีฟอเล็ก ซอมบี้แล้วก็เอนเดอร์แมนไหนเรามาลองดูกันดีว่ามันจะโกงอย่างที่คนอื่นเขาพูดกันหรือเปล่าแต่จากที่ผมดูแล้ว ตัวใหม่มันก็โกงทุกตัวน่ะ อุ้ยเจอมินมินด้วยโอ้ตัวโปรดเราจะรอดหรือเปล่า ไหนมาดูซิว่า มันจะเก่งสักแค่ไหนเชียเห็นเขาว่า skill เนี่ยเน้นฟาร์มแล้วก็เน้นขุดเน้นอาวุธเขาเรียกว่าอะไรเน้นทำอาวุธอะตอนนี้เราเริ่มต้นจากดาบไม้แล้วก็พวกอาวุธไม้ทั้งหลายนะฮะ ไป นี่อ่ะโอ้โหตอนนี้ผมใช้ดาบหินแล้วนะฮะ เฮ้ยเมื่อกี้กล่องค้าหายไปไหนอ่ะอุ้ยแต่แรงอยู่นะเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยกลับมาแล้วโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ยสไปร์เหรอเมื่อกี้ เสียงสไปร์ ขอดูถ้าไม่ตายหน่อยขอเชยชมหน่อยขอ มาอติมาแล้ว เข้ามาใกล้หน่อยดี มาเรียบร้อย โอ้เจอ creeper gangbang ตายไหมไม่ตายว่ะถ้าเราขุดเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะเจอพวกนี่ทองเห็นไหมว้า นี่ครับพอได้ทองมาเราก็จะฟาร์มเป็นดาบทองนี่กระเด็นเลยฮ่าเป็นยังไงมินมินโอ้จะรู้สึก skill ก็จะโกงอยู่นะฮะโอ้โอ้เฮ้ยเมื่อกี้เรียกรถไฟรถไฟรถไฟเดี๋ยวก่อนขอฟาร์มก่อนนี่อุ้ยเพชรเพชร นี่ครับเรียกดาบเพชรมา diamond อีกสักทีมามินมินอ้าวไม่ใช่ สตีฟไม่สตีฟจะตาย smash บนเรียกพระอาทิตย์เหรอเนี่ย นี่เลยเรียกหินตีเหล็กเขาเรียกว่าอะไรวะไม่รู้แต่ตีไปแล้ว เย้ มาอีกรอบหนึ่งผมขอเล่นเป็นเอนเดอร์แมนเองอุ้ยพ่อมดมันโหด เอาหินไปกินขอขุดกันฮะ ขอขุดก่อนนะไม่มีโอ้ยไม่มีเพชรไม่มีทองอะไรเลย มานี่ครับบิวดาบหินตีไป เฮ้ย ทำอะไรทำอะไรฮัลโหลเดี๋ยวขุดก่อนโอ้เพชรมาแล้วเพชรมาแล้วเดี๋ยวไปไหนอ่ะอุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้โห มันจะโหดไปไหนอุ้ยสแมนล่างเรียกลาวาโอ้ โอ้จะตายละเดี๋ยวใจเย็นนะเฮ้ย บินเฮ้ยบินนะ นี่เสพดาบเพชรมาแล้ว ไปไกลๆ โอ้ยโอ้ยโอ้โหดูเลือดไปไกลๆสตีน ขอบคุณครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนขอเรียกก่อนขอเรียก ฟาร์มก่อนอย่าพึ่ง โอ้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 ยมันได้ ulti แล้ว อย่าเรียก ulti นะฮัลโหล เฮ้ยเชี่ยอ่ะ แตกดิวะแบบนี้ก็แตกดิ โอ้โห มาทะมึนมาเลย มาเลยพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มขอคราฟก่อนอย่าเพิ่งโอ้ ขอฟาร์มก่อนได้ไหมรู้จัก Minecraft ไหมโอ้โหโอ้โหโอ้โหพี่นี่ ตีนี่ทำไมบินอยู่ได้อุ๊ยอุ๊ยมันผิวเหรอมันผิวเหรอโอ้ นี่เขาเรียกว่าพั่วยังอีก มาวางระเบิด ตายซะมึง นี่กูเสกลาวาด้วยไป ดื้อด้านจังวะฮะ นี่เจอเขาเรียกว่าอะไรวะที่ขุดหิน โอ้โอ้ยโอ้โหเฮ้ยบิน บิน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 ว้า ใครจะยอมเล่า นี่เอาคืน ใจเย็นพ่อหนุ่มนี่เอาเหล็กไปกินนะ นี่ไป มาดาบทองกูมาแล้วดาบทองกูมาแล้ว โอ้เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นดิ อย่างนี้ต้องปิดฉากด้วยอันติแป๊บนึงนะ ขอบินก่อน มานี่เลยเข้ามาใกล้ มาใกล้ เข้ามาใกล้ ลาก่อน fucker นี่เลยไปลงนรก โอ้โหมีกินเนื้อขนาดนี้เลยเหรอ จะกินอะไรนักหนาฮะอเล็กซ์สรุปได้ว่าตัวละครสตีฟตัวนี้โคตรโกงแค่นั้นแหละ